สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ วันนี้เรานำมาให้ชมหลายชนิดเลยนะคะ สวยทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของดอกไม้กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ดอกไม้สวยทุกดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ